สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องมุม เราจะลากเส้นต่อจุดให้เป็นรูปต่างๆตามจินตนาการนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ให้ทำการลากเส้นต่อจุดนะคะ ให้เป็นรูปร่างตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ มีจุดมาให้ ลากเส้นต่อจุดนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดกับดินสอ เราอาจจะ ลาก อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบ เราสามารถจะเขียนให้เป็นรูป อะไรก็ได้นะคะ ตามความคิดของเรา เราอาจจะลากเส้นในแนวนอน ลากเส้นต่อในแนวตั้ง ลากเส้นต่อในแนวตั้ง ลากเส้นแนวนอน ลากเส้นเอียง ลากเส้นเอียง ลากเส้นแนวตั้ง ลากเส้นแนวตั้ง ลากเส้น แนวนอน ก็จะได้เป็นรูป บ้าน เราสามารถลากเส้นต่อจุดเป็นรูปอื่นได้นะคะ ตามความคิดของเรา อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ